The History Table.
มหาสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่เปลี่ยนแปลงมุมมองอารยธรรมโลกและศาสนา สวัสดีครับ ผมกาฟิลจาก Ourstoria Historian นะครับ และนี่คือรายการ The History Table โต๊ะนี้มีประวัติศาสตร์ครับผม และตอนนี้ช่องเรามี Discord แล้วนะครับ สามารถเข้ามาร่วมจอยกันได้ใน Description เลยครับ และวันนี้นะครับเราก็จะมาในเรื่องราวของมหาสงครามศักดิ์สิทธิ์อย่างสงครามครูเสดนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน โดยที่เรานะครับจะเริ่มเล่ากันตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับว่าทำไมเนี่ยเหตุการณ์นี้ถึงได้เกิดขึ้น ไปจนถึงช่วงของสงครามทั้ง 9 ครั้ง และผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากสงครามครูเสดเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คืออย่างนี้ครับ ถ้าต้องพูดถึงสงครามครูเสดเนี่ยเราก็ต้องพูดก่อนเนาะว่าก่อนเกิดสงครามเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ คือช่วงนั้นนะครับก่อนที่จะเกิดสงครามครูเสดครั้งที่1เนี่ยในปีคริสตศักราช 1096 โลกยุโรปและโลกตะวันออกกลางเนี่ยกำลังหมุนไปในทิศทางที่ไม่มีใครคาดคิดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนา การเมือง ความขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับมันก็ถูกผูกกันเป็นปม จนนำไปสู่สงครามศักดิ์สิทธิ์ครั้งใหญ่ที่สุดในยุคกลางครับ สถานที่ตั้งหลักของสงครามนี้นะครับก็เกิดขึ้นในเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยถูกแบ่งอำนาจอยู่ 2 ขั้วครับ อย่างจักรวรรดิโรมันตะวันออกหรือไบแซนไทน์ที่เป็นศูนย์กลางคริสต์ในโลกตะวันออก ในอีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็นดินแดนของมุสลิมที่พวกเขาเนี่ยได้ขยายอำนาจจากอาหรับสู่เปอร์เซียไปจนถึงอียิปต์แล้วก็สเปนในบางส่วน ซึ่งหลายร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับเขาก็รบกันเป็นพักๆ แต่ก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ในระดับหนึ่งครับ นักแสวงบุญของฝั่งคริสต์เนี่ยก็ยังเดินทางไป Jerusalem ได้เรื่อยๆ แม้จะมีภาษีหรือข้อจำกัดบ้าง แต่โดยรวมเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับ จนกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญได้มาถึงครับ ในช่วงประมาณกลางศตวรรษที่ 11 ชนเผ่าเติร์กเร่ร่อนครับเรียกว่าเซลจุกเติร์ก พวกเขาเนี่ยเปลี่ยนจากชนกลุ่มเล็กๆ กลายเป็นมหาอำนาจใหม่ของโลกอิสลาม และพวกเขาเนี่ยครับนับถืออิสลามนิกายซุนนีหรือว่าซุนนีในปัจจุบัน และขึ้นชื่อเรื่องทักษะในการรบบนหลังม้า เมื่อเข้ายึดอำนาจในเปอร์เซียและอิรักครับ พวกเขาเนี่ยก็มีเป้าหมายต่อไปคืออนาโตเลีย ซึ่งเป็นดินแดนส่วนกลางของไบแซนไทน์ เรื่องมันอยู่ตรงนี้ครับ ยุทธการที่แมนซิเคิร์ตปี 1071 ในการรบครั้งนี้ครับไบแซนไทน์เนี่ยแพ้ยับเลย กองทัพแตกกระเจิง ประชากรคริสเตียนในเอเชียไมเนอร์เนี่ยครับก็ถูกต้อนออกไป และดินแดนสำคัญส่วนใหญ่นะครับก็ตกไปอยู่ในมือของเซลจุกเติร์ก ซึ่งสิ่งนี้นะครับก็ถือเป็นหายนะระดับชาติของไบแซนไทน์เพราะเอเชียไมเนอร์เนี่ยคือฐานทัพหลัก และเป็นแหล่งทหารของจักรวรรดิเลยครับ หลังสมรภูมิแมนซิเคิร์ตเนี่ยสมดุลอำนาจของภูมิภาคเนี่ยก็พังลงในทันที หลังความพ่ายแพ้จักรวรรดิไบแซนไทน์ก็เข้าสู่ความวุ่นวายขุนนางแย่งชิงอำนาจ มีกองทัพที่ลดลง รวมไปถึงเมืองชายแดนที่ถูกยึดอย่างต่อเนื่องครับจักรพรรดิองค์ใหม่อย่างอเล็กซิออสที่1นะครับพยายามที่จะกู้สภาพอย่างเต็มที่ แต่เนื่องจากทรัพยากรที่ไม่เพียงพอครับเขาจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไบแซนไทน์เนี่ยไม่ค่อยอยากทำมาก่อน นั่นก็คือร้องขอความช่วยเหลือจากยุโรปตะวันตก หรือคริสตจักรในฝั่งตะวันตกครับ อเล็กซิออสเนี่ยครับไม่ได้หวังให้ยุโรปเนี่ยไปยึด Jerusalem คืน แต่เขานะครับต้องการเพียงแค่ทหารรับจ้างที่จะมาช่วยดันเซลจุกกลับไปเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็กลับกลายเป็นประกายไฟของสงครามครั้งใหญ่ครับ มองบริบทยุโรปฝั่งตะวันออกกันไปแล้ว ทีนี้เรามามองกันบ้างครับว่าฝั่งตะวันตกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งเลยครับช่วงนั้นยุโรปฝั่งตะวันตกเนี่ยเป็นสังคมที่อัศวินไม่มีศึกให้รบครับเพราะหลังจากสงครามยุคไวกิ้งจบลงเนี่ยอัศวินส่วนมากก็ไม่มีศึกให้รบครับแล้วก็เริ่มก่อปัญหาโดยใช้กำลังเนี่ยข่มขู่ชาวบ้าน ดังนั้นการส่งอัศวินไปทำศึกไกลๆก็เป็นวิธีการลดปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศครับระบบศักดินาเนี่ยต้องการดินแดนใหม่ขุนนางรุ่นใหม่จำนวนมากนะครับไม่มีที่ดินเพราะมรดกตกทอดให้กับคนโตคนเดียวทำให้เกิดแรงผลักดันในการหาที่ดินเพิ่มซึ่งดินแดนฝั่งตะวันออกเนี่ยครับจะถูกมองว่าอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งมากกว่าตะวันตก 3. ศรัทธาทางศาสนาเนี่ยกำลังพุ่งสูงขึ้นครับยุคนี้คนในยุโรปเนี่ยครับกำลังติดเทรนด์การฟื้นฟูศาสนากันอยู่โดยคนทั่วไปเนี่ยครับเชื่อเรื่องบาปบุญทำให้พวกเขาเนี่ยครับมีความต้องการที่จะแสวงบุญกันอย่างมากพร้อมทั้งยังมีความเชื่อที่ว่าการเดินทางไป Jerusalem เนี่ยเท่ากับการได้รับการไถ่บาปสูงที่สุดและข้อสุดท้ายครับความคิดเรื่องสงครามศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเริ่มชัดเจนในช่วงนั้นก่อนหน้านี้สงครามเพื่อศาสนาเนี่ยไม่ใช่แนวคิดปกติแต่ช่วงศตวรรษที่11ครับพระสันตะปาปาเริ่มเสนอแนวคิดที่ว่าการรบเพื่อปกป้องศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นเรื่องที่พระเจ้าทรงอนุญาตประเด็นที่เกิดขึ้นในยุโรปฝั่งตะวันตกเหล่านี้ครับจึงกลายเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดสงครามครูเสดในเวลาต่อมาแม้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับจะอยู่ภายใต้การปกครองของมุสลิมมานานและโดยมากเนี่ยผู้แสวงบุญเข้าถึงได้แต่ช่วงที่เซลจุกเติร์กได้เข้ายึดครองเนี่ยครับทำให้ช่วงนั้นเนี่ยมีความตึงเครียดมากขึ้นครับมีรายงานและข่าวลือจากผู้แสวงบุญจำนวนมากว่าพวกเขาเนี่ยถูกข่มเหงถูกปล้นแล้วก็ถูกห้ามไม่เข้าโบสถ์หรือบางครั้งเนี่ยก็ถูกเรียกเก็บเงินซึ่งแบบเป็นราคาที่สูงมากครับบางส่วนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องจริงแต่บางส่วนเนี่ยก็อาจจะถูกขยายเกินจริงไปบ้างแต่สิ่งที่สำคัญนะครับคือข่าวเนี้ยมันแพร่ไปถึงยุโรปและถูกใช้เป็นเหตุผลสำคัญในการปลุกคนเนี่ยให้เข้าสู่สงครามครับต่อมาในปี 1095 จักรพรรดิไบแซนไทน์เนี่ยก็ได้ส่งสารครับมาขอความช่วยเหลือจากสมเด็จพระสันตะปาปาเออร์แบนที่2โป๊ปเออร์แบนเนี่ยครับก็เห็นว่าโอกาสเนี้ยสำคัญมากหนึ่งเลยครับคือพวกเขาจะได้เพิ่มอำนาจของคริสตจักรตะวันตกเพราะหลังจากเหตุการณ์ Great Schism ปี 1054 คริสตจักรตะวันออกและตะวันตกเนี่ยก็แตกกันครับโดยโป๊ปเนี่ยหวังใช้ศึกนี้เพื่อผูกมิตรกับไบแซนไทน์ดึงอำนาจกลับสู่กรุงโรมแล้วก็ทำให้คริสเตียนทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมประเด็นที่2เนี่ยก็คือการรวมขุนนางยุโรปให้หยุดรบกันเองครับเหมือนกับการที่ว่าเราเนี่ยมีศัตรูคนเดียวกันแล้วก็ดึงให้คนทั้งยุโรปเนี่ยร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ลดสงครามที่เกิดขึ้นในฝั่งนั้นและสุดท้ายครับก็คือการฟื้นเกียรติและบทบาทของคริสตจักรเพราะตัวโป๊ปเนี่ยครับเชื่อว่าศึกที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจะทำให้คริสตจักรเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางของยุโรปซึ่งในจุดนี้นะครับก็เหมือนไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องศาสนาแล้วครับแต่เป็นเกมอำนาจที่ยิ่งใหญ่ระดับทวีปกระทั่งในวันที่ 27 พฤศจิกายนปีคริสตศักราช 1095 ในการประชุมสภาเมืองเคลมอนต์ประเทศฝรั่งเศส โป๊ปเออร์แบนที่ 2 ยืนขึ้นต่อหน้าฝูงชนมหาศาล แล้วกล่าวคำที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเขานะครับบรรยายถึงความทุกข์ของคริสเตียนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์และการคุกคามจากชาวเติร์ก เรียกร้องให้อัศวินเนี่ยออกเดินทางไปช่วยเหลือผู้แสวงบุญ และไถ่บาปโดยการกอบกู้เยรูซาเล็มคืนมา โดยคำสั่งที่โด่งดังที่สุดเนี่ยครับก็คือ Deus Vult หรือก็คือพระเจ้าประสงค์เช่นนั้น ประชาชนจำนวนมากนะครับก็ถึงขั้นร้องไห้ด้วยความศรัทธา แล้วก็อาสาที่จะเข้าร่วมสงครามในทันที โดยโป๊ปเออร์แบนนะครับได้ให้สัญญาว่าผู้ไปรบเนี่ยจะได้รับการอภัยบาปทั้งหมด ครอบครัวจะได้รับการคุ้มครอง และพวกเขานะครับกำลังทำภารกิจจากพระเจ้า โดยกองทัพครูเสดเนี่ยก็ตีผ่านอนาโตเลีย ซีเรีย และเข้ายึดเมืองสำคัญได้หลายแห่งครับ กระทั่งในปี 1099 พวกเขาเนี่ยก็ยึดเยรูซาเล็มได้สำเร็จ และพวกเขาก็ได้ทำการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ในเมืองด้วยครับ จากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ตั้งอาณาจักรครูเสด4แห่งขึ้นมาครับ อย่าง Kingdom of Jerusalem County of Edessa Principality of Antioch และ County of Tripoli ซึ่งนี่นะครับก็ถือว่าคริสต์ตะวันตกเนี่ยได้เยรูซาเล็มกลับมาครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และการทำสงครามครั้งนี้มันก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างตะวันตกและตะวันออกครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ การแพทย์ หรือแม้ว่าการค้าทางบกครับ ทั้งนี้นะครับในข้อดีมันก็มีข้อเสียครับ เพราะช่วงนั้นเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ของคริสต์และมุสลิมเนี่ยตึงเครียดมากขึ้น ซึ่งก็จะเป็นเหตุให้เกิดสงครามครูเสดครั้งที่2ครับ ถัดจากนั้นมาอีก 30 กว่าปีครับ ในปี 1144 เมืองเอเดซาอาณาจักรครูเสดแห่งแรกเนี่ยก็ถูกกองทัพมุสลิมครับนำโดยซังกิยึดคืน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับทำให้โลกคริสเตียนเนี่ยช็อก เพราะเอเดซาเป็นแดนกันชนที่สำคัญครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับทำให้โป๊ปยูจีนที่3เนี่ยตัดสินใจประกาศสงครามครูเสดครั้งที่ 2 โดยมีผู้นำสำคัญอย่างพระเจ้าหลุยที่ 7 แห่งฝรั่งเศส และจักรพรรดิคอนราดที่ 3 แห่งเยอรมนี โดยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ครับสำหรับฝั่งคริสเตียนเนี่ยมีกองทัพยุโรปจำนวนมาก แต่พวกเขาเนี่ยขาดเอกภาพครับ รวมทั้งพวกเขาเนี่ยยังมีปัญหาในการจัดการเสบียงและความขัดแย้งกันระหว่างขุนนาง เพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับพวกเขาก็มีความไม่ไว้วางใจในจักรวรรดิไบแซนไทน์ในอีกมุมหนึ่งของฝั่งมุสลิมนะครับภายหลังที่เซงกิเสียชีวิต ลูกชายของเขานะครับก็คือนูรอดีนเซงกิก็ได้เป็นผู้ที่ขึ้นมารวมดินแดนมุสลิม และทำให้มุสลิมเนี่ยเข้มแข็งขึ้นอีกครั้งครับ สงครามในครั้งนี้ครับเป็นสงครามขาลงของฝ่ายครูเสดพวกเขาเนี่ยมีความตั้งใจสูงครับแต่ด้วยยุทธศาสตร์ที่แย่แล้วก็การนำทัพที่แย่ครับมุสลิมเนี่ยก็เริ่มรวมตัวทำให้พวกครูเสดเนี่ยครับถูกบีบทุกด้านตั้งแต่ยังไม่เริ่มรบจริงๆ และเมื่อมารบกันจริงๆครับกองทัพของคอนราดที่3เนี่ยก็แพ้ในอนาโตเลีย ฝรั่งเศสเนี่ยครับเดินทางไปถึงซีเรีย แต่ก็ไม่ได้ยึดคืนเอเดซาครับรวมไปถึงความผิดพลาดในการตัดสินใจบุกดามัสกัสเพราะเมืองนี้นะครับเคยเป็นพันธมิตรของครูเสดในอดีต ผลนะครับก็คือพ่ายแพ้กลับบ้านทั้งกองทัพฝรั่งเศสและเยอรมัน เมื่อสงครามจบลงเนี่ยผลกระทบมันก็ต้องเกิดขึ้นครับความศรัทธาของชาวยุโรปเนี่ยลดลงไปอย่างมาก ในขณะที่โลกมุสลิมเนี่ยครับก็เกิดความเป็นเอกภาพมากขึ้น ซึ่งจะเปิดทางให้ Saladin รวบรวมอียิปต์ซีเรียและกลายเป็นผู้นำคนสำคัญในสงครามครั้งที่3ครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงสงครามครูเสดครั้งที่3เนี่ยครับเราก็ต้องย้อนกลับไปในปี 1174 กันก่อน ในปีนี้เป็นปีที่กษัตริย์บาวินที่ 4 ขึ้นครองราชย์ครับ และเขาเนี่ยจะเป็นกษัตริย์ที่มีบทบาทสำคัญก่อนที่จะเกิดสงครามครูเสด แม้ว่าพระองค์เนี่ยจะอายุสั้นเนื่องจากเป็นโรคเรื้อน แต่พระองค์เนี่ยครับก็ได้สร้างชื่อเสียงที่สำคัญของตัวเองไว้อย่างหนึ่ง นั่นก็คือ Battle of Montgisard ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่น่าทึ่งมากเลยทีเดียวครับ เพราะเขาเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นกำแพงที่สำคัญ ในการหยุดมุสลิมไม่ให้ยึดอาณาจักรครูเสดได้ ทีนี้ครับเมื่อกษัตริย์บาวินที่ 4 อาการหนักลงเนี่ยครับความวุ่นวายมันก็เริ่มต้นขึ้น กษัตริย์บาวินที่ 4 ได้แต่งตั้งหลานตัวเองครับให้เป็นกษัตริย์อย่างบาวินที่ 5 ซึ่งตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ 8 ขวบเท่านั้น บาวินที่5เนี่ยก็เสียชีวิตในปี 1186 ทำให้อาณาจักรเยรูซาเล็มเนี่ยครับเกิดสุญญากาศทางอำนาจ ต่อมาเนี่ยครับก็ทำให้กีเดลูซิยงเนี่ยต้องมาขึ้นครองราชย์ แต่เขาเนี่ยเป็นคนที่ไร้ความสามารถครับ จึงทำให้ราชสำนักเนี่ยไม่ค่อยไว้วางใจในตัวเขา เมื่อเกิดความไม่ไว้วางใจเนี่ยมันก็เกิดความแตกแยกกันภายในรัฐครูเสดครับ เปิดช่องว่างใหญ่ให้ Saladin เนี่ยครับได้เห็นช่องทางในการบุก กระทั่งในปี 1187 ก็เกิด Battle of Hattin กองทัพครูเสดเนี่ยครับเรียกได้ว่าแพ้ยับเลยในสงครามครั้งนี้ และภายในปีเดียว Saladin เนี่ยก็ยึด Jerusalem ได้สำเร็จ และเหตุการณ์นี้แหละครับที่ทำให้ยุโรปเนี่ยต้องช็อกจนประกาศสงครามครูเสดครั้งที่ 3 โดยผู้นำสำคัญที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะมีริชาร์ดที่ 1 หรือริชาร์ดใจสิงห์แห่งอังกฤษ ฟิลิปที่ 2 แห่งฝรั่งเศส และเฟเดริก บาบารอสซาแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ โดยในช่วงนี้ครับฝั่งยุโรปเนี่ยมีกองทัพที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะกองทัพของอังกฤษ แต่จุดอ่อนเนี่ยครับก็คือความขัดแย้งทางการเมือง ระหว่างตัวริชาร์ดที่ 1 กับฟิลิปครับ และสิ่งที่ทำให้ฝั่งยุโรปแย่ไปกว่านั้นนะครับก็คือเฟเดริก บาบารอสซาเนี่ยเขาจมน้ำตายกลางทางครับทำให้กองทัพจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับก็แตกกระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทาง ตัดมามองในมุมของฝั่งมุสลิมครับ Saladin เนี่ยควบคุมพื้นที่ขนาดใหญ่ตั้งแต่ซีเรียไปจนถึงอียิปต์และเขาเนี่ยครับได้แรงสนับสนุนจากประชาชนอีกด้วย แต่ในข้อดีเนี่ยมันก็มีข้อเสียครับเพราะด้วยความที่อาณาจักรที่ใหญ่นะครับทำให้ Saladin เนี่ยต้องกระจัดกระจายกองกำลังไปป้องกันหลาย ๆ เมือง เหตุการณ์สำคัญเนี่ยครับก็คือเหตุการณ์ที่กองทัพครูเสดเนี่ยสามารถที่จะเข้ายึดเมืองเอเคอร์ได้ ซึ่งถือว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญที่สุดของกองทัพครูเสดเลย ริชาร์ดแล้วก็ Saladin นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้หลักกันในสงครามครั้งนี้ แม้ว่าจะมีช่วงที่ริชาร์ดสามารถที่จะมีโอกาสในการยึด Jerusalem นะครับแต่เขาเนี่ยก็ตัดสินใจที่ไม่บุก เพราะส่วนตัวเขามองว่าเขาเนี่ยถึงจะตีเข้าไปก็คงจะรักษาเมืองไว้ไม่อยู่ครับ สุดท้ายสงครามครั้งนี้มันก็ลงเอยกันด้วยสนธิสัญญาแจฟฟาครับ โดยที่ Jerusalem เนี่ยจะอยู่กับมุสลิมสำหรับคริสเตียนเนี่ยก็จะได้เมืองท่าที่ติดอยู่กับฝั่งทะเล และคริสเตียนนะครับต้องมีสิทธิ์ในการแสวงบุญอย่างปลอดภัย ซึ่งจากไอ้สนธิสัญญาครั้งนี้ครับมันก็จะมีผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางการเมืองที่ชื่อเสียงของริชาร์ดเนี่ยสูงขึ้น แม้ว่าเขาจะไม่ได้ยึด Jerusalem ได้ครับในขณะที่ชาวมุสลิมเนี่ยก็ยกย่อง Saladin มากขึ้น โดยมุมมองด้านศาสนาเนี่ยสงครามในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสงครามแบบเกียรติยศครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยเคารพกันแม้ว่าพวกเขาจะเป็นศัตรูกัน และในท้ายที่สุดเนี่ยครับก็คือด้านเศรษฐกิจที่การค้าระหว่างโลกสองโลกเนี่ยครับเริ่มมีการเปิดมากขึ้นทำให้เมืองท่าในอิตาลีนะครับรวยขึ้นมหาศาลจากการกระทำแบบนั้น ต่อมาคือสงครามครูเสดครั้งที่ 4 ครับ ครั้งนี้เป็นสงครามที่เรียกได้ว่าหลงทิศหลงทางที่สุดในประวัติศาสตร์ครูเสดแล้วครับ เพราะว่ามันเริ่มต้นด้วยเป้าหมายที่จะตีมุสลิม แต่กลับค่อยๆ ถูกเวนิสเนี่ยดึงไปโจมตีเมืองคริสต์แทน คืออย่างนี้ครับ ในช่วงของโป๊ปอินโนเซนต์ที่3เนี่ยเขาเนี่ยครับต้องการยึด Jerusalem คืนอีกครั้ง ก็เลยวางแผนบุกอียิปต์ครับซึ่งเป็นฐานกำลังของมุสลิม แต่มีกลุ่มขุนนางในยุโรปครับที่ว่าพวกเขาเนี่ยติดหนี้สาธารณรัฐเวนิสจากการเช่าเรือ เวนิสเนี่ยครับก็เลยเสนอดีลให้กองทัพไปตีเมืองซาร่าซึ่งเป็นศัตรูของเวนิส ฝ่ายครูเสดเนี่ยก็ยอมครับ และเนี่ยคือจุดเริ่มต้นเลยครับที่ทำให้สงครามครั้งเนี้ยมันผิดเพี้ยนไปตั้งแต่แรก สถานการณ์ในตอนนั้นนะครับคือฝั่งคริสเตียนเนี่ยพวกเขาเหมือนที่บอกครับว่าพวกเขาติดหนี้เวนิส แล้วก็ผู้นำเนี่ยค่อนข้างที่จะตีกันเองแตกแยกกันเองครับเป้าหมายนะครับมันเลยโดนเบี่ยงจากความอยากจะได้ Jerusalem คืนนะครับกลายเป็นความจำเป็นด้านการเงินแทน ซึ่งโป๊ปนะครับก็ไม่พอใจนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะควบคุมกองทัพได้ครับในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งครับครั้งนี้เราอาจจะไม่ได้ไปมองฝั่งมุสลิมครับแต่เป็นฝ่ายของไบแซนไทน์พวกเขาเนี่ยครับแตกออกเป็น2ฝั่งครับนั่นก็คือฝ่ายที่สนับสนุนจักรพรรดิไอแซคที่2กับฝ่ายที่สนับสนุนกบฏครับเจ้าชายอเล็กซิออสที่4นะครับก็สัญญาว่าหากครูเสดช่วยให้เขาได้บัลลังก์คืนมานะครับเขาจะจ่ายหนี้ให้จัดกองทัพใหม่ไปช่วยยึด Jerusalem ด้วย ซึ่งครูเสดเนี่ยก็ตกลงตามนั้นครับแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางจากอียิปต์นะครับไปเป็นกรุงคอนสแตนติโนเปิลแทน เหตุการณ์ในครั้งนี้ครับต้องมองไปที่ปี 1204 ครับซึ่งเป็นปีที่กองทัพครูเสดเนี่ยบุกปล้นคอนสแตนติโนเปิลซึ่งเป็นเมืองหลวงคริสเตียนที่ตัวเองควรจะช่วยครับ เมืองถูกเผา โบสถ์ถูกปล้น ทรัพย์สินมหาศาลเนี่ยก็ถูกขนขึ้นทางเรือ และเมื่อทุกอย่างจบลงนะครับ พวกเขาเนี่ยก็ได้แต่งตั้ง Latin Empire of Constantinople แทนรัฐไบแซนไทน์เดิม ไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดผลกระทบใหญ่ครับ ซึ่งเป็นจุดแตกหักถาวรเลยครับ ระหว่างคริสต์ตะวันตกกับคริสต์ตะวันออก พร้อมทั้งยังทำให้ไบแซนไทน์เนี่ยอ่อนแอลงเป็นอย่างมากครับ จนในศตวรรษต่อมาเนี่ยก็ถูกออตโตมันยึดสำหรับคริสต์ฝั่งตะวันตกเนี่ยครับก็เสียชื่อเสียงเพราะว่าการปล้นเมืองคริสเตียนด้วยกันเอง อีกทั้งสงครามครูเสดในความหมายเดิมที่ว่าปลดปล่อย Jerusalem เนี่ยครับมันก็เริ่มหมดความศักดิ์สิทธิ์ลงจากครั้งนี้ครับและข้อสุดท้ายเลยครับก็คือเวนิสเนี่ยก็กลายเป็นมหาอำนาจในการค้าที่ใหญ่ที่สุดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นสงครามครั้งสุดท้ายสำหรับ episode นี้นะครับและสำหรับ episode หน้าเราจะมาดูกันว่าสงครามครูเสดครั้งที่ 5 จนถึงครั้งที่ 9 และบทสรุปของสงครามครั้งนี้นะครับมันจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับประวัติศาสตร์ไม่ได้มีไว้แค่จำสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ